เนื้อร้องท่วงทำนองในเพลงชาติติมอร์เลสเต สื่อได้เป็นอย่างดีถึงความรักและความห่วงแหนในปิตุภูมิ เป็นความรู้สึกจากใจของชนชาติที่ต้องตกอยู่ในอานัตของชาติอื่นมายาวนานหลายศตวรรษ ทั้งโปรตุเกสและอินโดนีเซีย ความต้องการอิสรภาพเสรีภาพและความเป็นชาติได้จุดชนวนความขัดแย้งที่ลุกลามรุนแรงเป็นสงครามเรียกร้องเอกราช ความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับคนติมอร์กระตุ้นให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักดินแดนแห่งนี้
แล้วก็คนติมอร์ส่วนมากก็ ออกไป บนเขาหนีไปบนเขา มันเหตุการณ์นั้นมันทำให้ติมอร์คนติมอร์ส่วนมากกลัวแล้วก็ไม่ค่อย ออกไปไหนทำอะไรทำทำนาทำไรอะไร
หลังการเข้ามารักษาสันติภาพของกองกำลังสหประชาชาติ ในที่สุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ติมอร์เลสเตก็ได้รับเอกราช สงครามที่ยาวนานทำให้ติมอร์สูญเสียประชากรจำนวนมาก สภาพบ้านเมืองเสียหายหนัก จนไม่มีแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ติมอร์เลสเต จึงเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่มีงานทำการขาดแคลนพื้นที่เพาะปลูก ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ยิ่งซ้ำเติมความยากลำบากให้กับคนติมอร์ รายได้เฉลี่ยของคนที่นี่ จึงอยู่ที่วันละ หนึ่งเหรียญยี่สิบห้าเซนต์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ชาวติมอร์เพิ่งจะเริ่มตั้งหลักปักฐาน ทำมาหาเลี้ยงชีพมาได้เพียงไม่กี่ปีหลังจากผ่านพ้นภัยสงครามมา บาดแผลจากความสูญเสียต้องได้รับการเยียวยา ทั้งการฟื้นฟูสภาพบ้านเมืองและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน แต่การเริ่มต้นใหม่ของติมอร์เลสเต ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ เพราะพื้นที่เพาะปลูกที่มีอยู่น้อยมาก เพียงร้อยละสิบของพื้นที่ทั้งประเทศ การเพาะปลูกที่ยังคงใช้ภูมิปัญญาแบบดั้งเดิม ไม่มีเทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆในการเพิ่มผลผลิต ทั้งปริมาณ คุณภาพ และความหลากหลาย รวมทั้งขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ ทำให้เกษตรกรจำนวนไม่น้อย ต้องทิ้งที่ดินทำกินให้รกร้าง ขณะที่บางส่วนก็ต้องบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า เพื่อแผ้วทางที่ดินทำกิน ผลร้ายที่ตามมาคือ การสึกกร่อนของหน้าดิน และภัยพิบัติอื่นๆ ทั้งน้ำป่าที่ไหลหลากมาในช่วงหน้าฝนในบางปี แต่เมื่อถึงฤดูร้อน ความแห้งแล้งก็มาเยือนอย่างยาวนาน แม่น้ำหลายสายแห้งขอด มีเพียงร่องรอยทางน้ำที่กลายเป็นทางสัญจรของผู้คน
Rai si kadang rai metan tapi hansang kadang hansang mota tung mai taman to istirahat rai.
Actually, this is the land good, but when in the raining season, uh, the the waters come down and then the sand also.
Udan bailoron hane sande udan ene ita saida udan ita gosta dian udan masih be maka mai maha koi tehu tu haune.
Iha moris mos moris ho situasaun ida ke difisil para atu asesu ba edukasaun labele. Ame iha distrik neba atu atu ba eskola mos labele pronto hoidane situasaun apertado hau hau ne kolega nain rua am nain tolu kombina malo halai tia mai dili. Iha sembilan belas lapan enam hau ho kolega nain rua am nain tolu mai tiha dili. Depois mai tiha nemos mai dili labai iha dili mai be mai hela duni iha hera ida ne fatin ida agora dadau ne. Nebe ame langsung Serviço duni na ba agricultura ida.
Nekan ita mesak ita labarik iskola tane ita bele halu laha tene mus naran halu deit ba para be. Ita pa'a neti labarik sira iskola.
พืชผักและผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมด จึงไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงประชากรทั้งประเทศที่มีอยู่ประมาณหนึ่งล้านกว่าคน เป็นสาเหตุของภาวะการขาดสารอาหาร และโรคภัยไข้เจ็บของประชากรจำนวนมาก ความจำเป็นเร่งด่วนของติมอร์จึงต้องเริ่มต้นด้วยความมั่นคงทางอาหาร นั่นคือการทำให้มีผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลาย และเพียงพอเลี้ยงประชากรได้ เพื่อลดความจำเป็นในการนำเข้าอาหารจากประเทศอื่นๆ ความรู้แรกในการพลิกฟื้นการทำเกษตรให้ได้อาหารและผลผลิตที่ดีขึ้น มาจากทหารไทยที่เข้าร่วมในกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เกษตรกรติมอร์ในพื้นที่ใกล้เคียง ที่ตั้งกองกำลังทหารไทย ได้เรียนรู้การปลูกข้าวและการทำเกษตรผสมผสาน
ก็คนติมอร์เองที่นี่ก็ส่วนมากก็คนติมอร์ที่เป็น เอ่อเป็นมิตรกับไทยมากครับเพราะว่า เอ่อ จากนั้นนะคนไทยทหารไทยที่เข้ามาก็แบบทำให้คนติมอร์แบบมีกำลังแบบ นั้นมากรู้สึกความรู้สึกที่ดีแล้วก็นั่นมาครับเพราะว่าแล้วก็ให้ความรู้อะไรที่แบบ คนติมอร์ไม่เคย รู้มาก่อนครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับติมอร์เลสเตที่มีความรู้ในการทำเกษตร เป็นสะพานเชื่อมโยง พัฒนาต่อมาเป็นความร่วมมืออย่างจริงจัง
Uh, Laiha material
เมื่อไทยกับติมอร์เลสเตร่วมกันจัดทำแผนความร่วมมือ เพื่อการพัฒนา ภายใต้บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและวิชาการ ระยะสามปี เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีข้าราชการและนักวิชาการเกษตรชาวติมอร์จำนวนหนึ่ง ได้รับการถ่ายทอดความรู้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และวิชาการอื่นๆ เพื่อเตรียมการให้พร้อมสำหรับการจัดตั้งหมู่บ้านต้นแบบ หรือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งแรก ที่เมืองเฮรา ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไป สิบห้า กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกของกรุงดิลีเมืองหลวงของประเทศ ความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมของศูนย์แห่งแรก ทำให้เกิดหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามมาเป็นแห่งที่สอง ณ เมืองเมตินาโด ในแผนระยะที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะขยายผลไปยังพื้นที่เป้าหมายอื่นๆ เช่น อาลุเมรา และลีฮูในเวลาต่อไป การเกิดขึ้นของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้เกษตรกรชาวติมอร์จำนวนหนึ่ง ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากนักวิชาการไทย หลายคนเคยเดินทางมาศึกษาดูงาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ของเกษตรกรไทย ทำให้พวกเขามีความรู้ที่จะสามารถถ่ายทอดต่อให้กับเกษตรกรและสมาชิกของหมู่บ้านรายอื่นๆได้
Nomoso kola.
ah kola ihene mos ihene ba mo iha mos aidila ho.
ศูนย์เรียนรู้และหมู่บ้านต้นแบบตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และการพึ่งตนเองในเมืองเฮราแห่งนี้ เป็นที่รวมตัวของสมาชิกหมู่บ้านต้นแบบ หมู่บ้านละ ยี่สิบ คนที่จะมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่พวกเขาได้รับประโยชน์ด้วยตัวเองแล้ว มาขยายผล และถ่ายทอดให้คนอื่นๆต่อไป รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อต่อยอดทั้งด้านการถนอมอาหาร การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต รวมทั้งการทำบัญชีครัวเรือน
Quer dizer, uluk uluk ami sila halo tamba ami la halo tamba ba rai sila iha ami mai hela ito ami halo ami kura buat sira. Sin hau agora ne hau tinggi husu agradece kona ba senhor equipa husi Tailândia, embaixador Tailândia maka ohin to mai hau nia. Sin ohin au aprende ona karena ia plano mente ba hau ba oin au tinggi halo durante pula nen ba oin para senhora sira mai husi Tailândia para bele recomenda para mi serviço.
Iha suku uh, hau visita ona serviço iha suku tolu ona maibe nudar envolve mos iha uh, coordenador haremos ba iha suku sia iha posto ida. Lato iha nasaun uh, Thailandia maibe envolve iha atividade uh, trilateral nian uh, hosi dua iha tinan ida ona nebe aprende buat balu hosi.
Hau rabat bahaya.
วันนี้สมาชิกโครงการในหมู่บ้าน มารวมตัวกันที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง พวกเขามีการปรึกษาหารือขอคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
Sai iha uma-uma serne hau hare ema nebe makanya quando nia moris lalu lia hau sempre bolu mai. Hau bolu mai bai iha kantareru bai tos neba para hau bolu nia nia ba hare di samping idane hau tengke pahaduni hasil nebe ki hene ba.
นี่คือตลาดไทเบซี่ แหล่งรวมผลผลิตการเกษตรมากมายหลายชนิด ที่ชาวเมืองเฮราจะนำผลผลิตจากแปลงเกษตรของเขามาจำหน่าย พวกเขาได้เรียนรู้ความต้องการของตลาด ที่ทำให้พวกเขาสามารถวางแผนการเพาะปลูก ให้มีผลผลิตขายได้ตลอดทั้งปี รวมทั้งการพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพ เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เมืองเฮรา คืออนาคตใหม่ของชาวติมอร์ ที่ทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง จากตัวอย่างความสำเร็จของหลายครอบครัว ที่เปลี่ยนแปลงจากการที่เคยมีอาหารไม่เพียงพอบริโภค มาสู่การอยู่ดีกินดี สามารถผลิตอาหารได้มากพอ ที่จะนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
Ane setelah be setelah Thailand mai faline ninia pemasukannya iha diferente dedo.
Iha mais ou menos diferente. Osan, por exemplo.
Diferente ne tambah osain da be ame começa be aprende ona be hanoring da matene kene be ke amba hetan husi Thailandia maine ida ne mak nini rendimento kapas. Ita beli kuliah dia iha uluk liubane ame bele fulan ida ame bele heta lima belas persen. Mai be depois de ida ne ame turu fali maine iha bele dua puluh lima persen, bele to tiga puluh persen am bele hetan. Hau agora dadako na hau plano makane agora dadako na hau tengke havelar fila fali. Ia mos começa hau iha hanu ida kata kadang wahira quando be hene maka estado quando hakara katu usa fali rai ida ne mos hau quando ba fali hau distrik hau tengke implementa fali ona hau be plano ida ne tengke ba implementa ona iha hau distrik para bele sai di akan esa dadau ki be nação sel.
นี่คือมาตุภูมิของชาวติมอร์ที่พวกเขาต้องเอาเลือดเอาเนื้อเข้าแลก เพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราช และวันนี้ พวกเขากำลังจะปลูกชีวิตใหม่ ด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ถูกเพาะให้เติบโตอย่างยั่งยืน ลงบนมาตุภูมิผืนเดียวกันนี้ ดิฉันได้โชคดีเหลือเกินได้มีโอกาส ไปเข้าชมศึกษาโครงการในพระราชดำริถึงกว่า ยี่สิบห้า โครงการ เพราะฉะนั้นจึงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ได้เหมือนกับ สร้างมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้วิทยาลัยในการดำรงชีวิตไว้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทุกคนสามารถเข้าถึงเข้าเรียนรู้เพื่อความพัฒนาตัวเพื่อพัฒนาตัวเองและครอบครัวให้กินดีอยู่ดีโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์และไม่ต้องเดินทางไกลดีใจและภูมิใจและตื่นเต้นค่ะที่แล้วก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้บอกกล่าวให้ชาวโลกได้รับทราบว่าแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานี้ได้ช่วยแม้กระทั่งเพื่อนบ้านที่ยากลำบากกว่าเราได้แต่อ่านบทนะคะ เอ่อซ้ำแล้วซ้ำอีกสักยี่สิบหนมั้งคะแต่ว่ายากกว่าที่คิดเยอะยากกว่าการทำงานที่เคยทำเยอะ